สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ ใส่ถุงมือนะคะ ใส่ถุงมืออยู่ โอ้ เช้านี้อากาศติดลบ 15 องศานะคะ หนักเลยค่ะนี่ โอ้ เช้าที่สดใสแต่ว่าอากาศติดลบ 15 องศานะคะ มันหนาวนะคะ Hello from Finland นะคะ Hello from Finland หรือจะพูดอีกทีก็ Hello Helsinki นะคะ <laughs> ไปทำงานด้วยกันอีกตามเคยนะคะ เดี๋ยว เมื่อกี้ใส่ถุงมือแต่ว่า ขอกลับหน้ากล้องแล้วกันเนาะ ชมหิมะมาด้วยกันอีกตามเคยนะคะ มาเดินไปทำงานกับคุณยายฉิมอีกตามเคย ขออนุญาตส่องถนนก่อนเนอะ เพราะว่ามีรถมาไหม ใส่ถุงมือผิดหรือไงใส่ถุงมือไม่ได้ โอ้ยแสงอาทิตย์จ้ามากเลยนะคะ สวัสดีตอนเช้าเลยนะคะ Good morning everyone. Going to work with me again. Sunshine day today. แสงพระอาทิตย์ แบบว่าสวยงาม มองด้วยตาเปล่าดอกเด้อ วันนี้เราก็เดินตรงนะคะ เพราะว่าวันนี้ออกสายนิดนึง เราก็รีบนิดนึงนะคะ รีบนิดนึง แล้วจักรยานก็ยังไม่กล้านะคะ กลัวลื่นล้ม วันนี้ก็จะเดินเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นมาก เดินเล่นแบบชิลๆไม่ได้นะคะ มันหนาว ใส่เสื้อท็อปปิ้งมา3ตัว แต่ก็มีความรู้สึกว่ามันหนาวอยู่ เข้าไปข้างในเลยนะคะวันนี้ หนาวทะลุเสื้อ หนาวจริงๆ วันนี้หนาวกว่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี่ก็ยังว่า เดินไปไม่มีความรู้สึกว่ามันเย็นเข้าไปในทะลุเสื้อนะคะ แต่เช้านี้แบบเย็นทะลุเสื้อเลย ได้ยินเสียงนกร้องแล้วมันสดชื่นเนาะ นกร้องเพลงอ่ะ มีความสุขมากเลย แต่ว่ามันก็ยัง หนาวยังรู้สึกห่อเหี่ยวอยู่เมื่อเช้า ตื่นมานี่เรามองไม่เห็นแสงแดดเราก็คิดว่า อุ๊ย วันนี้ฟ้ามืดว่าจะไม่ขึ้นไลฟ์นะคะ แต่พอ5นาทีผ่านไป 5นาทีผ่านไป เอาเพื่อนมารับ <laughs> เพื่อนว่าจะแวะรับ เมื่อกี้รถเพื่อนนะคะ ไปทำงานด้วยกัน เห็นเลี้ยวจะแวะรับ ก็เลยไม่แวะ คนอื่นเขาก็ขึ้นรถยนต์กันนะคะ แต่ว่าคุณยายฉิมก็เดินเอาเนาะ เดินจนชินแล้วเนาะทุกคนเนาะ ตามสภาพของตัวเองนะคะ หนาวเย็นก็ต้องออกไปทำงาน อยู่ต่างประเทศนี่มันก็ มีทั้งสุข มีทั้งเศร้า มีทั้งความ ลำบาก มีทั้งความ สดชื่น <laughs> ปะปนกันไปนะคะ ที่ลำบากไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ ก็ด้วยอากาศหนาวนี่แหละ แต่เรื่องอื่นก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ ที่เห็นบ่นๆทุกวันไม่ใช่อะไรหรอกบ่นไปเพราะว่า หาเพื่อน <laughs> ใครมาเนาะสวัสดีค่ะพี่ยุทธ มาเที่ยวชมหิมะบ้าน ยายฉิมเด้อค่ะ นี่แหละฟินแลนด์เป็นแบบนี้แหละ หิมะยังเยอะอยู่ค่ะฟินแลนด์ ยังเยอะวันนี้ก็เช้านี้ก็ติดลบ15องศาเลยนะคะ เดินทางไปทำงานก็หนาวมาก หนาวกว่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้ มีความรู้สึกว่ามันเย็น ปลายนิ้วเย็นแต่ว่ามันไม่ได้เย็นเข้าทะลุเสื้อแบบวันนี้นะคะ วันนี้มันเย็นทะลุเสื้อเลย <laughs> ใส่เสื้อมา3ชั้นก็ยังเย็น เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ปลาโลมาเกยตื้น <laughs> ก็คือก้อนน้ำแข็งใหญ่ๆนี่แหละค่ะ ชมแสงอาทิตย์ตอนเช้าๆไปด้วยกันนะคะ เพราะว่า มีเมื่อวานกับวันนี้ที่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นมืดๆมัวๆอีกแล้วนะคะ ดูในพยากรณ์อากาศ ก็ไปทำงานทุกวันเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีครับอาจารย์ ไปทำงานค่ะพี่ยุทธ เดินไปทำงานค่ะ ตอนนี้ก็คือ 6 โมงเกือบ6 โมงครึ่งนะคะ 6 โมงเช้าของฟินแลนด์นะคะ ก็เดินไปทำงาน ถ่ายหิมะให้ดูไปด้วย ขอบคุณทั้ง6 ล้านดวงใจนะคะ ชมแสงอาทิตย์ตอนเช้าไปด้วยนะคะ เพราะว่า มันไม่ค่อยจะมีแสงแดดให้ชมนะคะ ที่ฟินแลนด์นี่จะเป็นประเทศที่แบบว่า หาพระอาทิตย์ยากมากเลยนะคะ ในช่วงหน้าหนาวเนี่ย ยังหนาวอีกนานนะคะฟินแลนด์ อีก2 เดือนนี่ ตอนนี้มันเดือนอะไร มีนาเมษาพฤษภา ประมาณกลางเดือนพฤษภา เนาะทุกปีของทุกปีมันจะหิมะละลาย หมด แล้ว ก็เริ่มเข้าสู่ หน้าร้อนไง ก็คืออดทนไปอีกประมาณ2 เดือนเนาะยายฉิม ที่ฟินแลนด์เนี่ยหนาว8 เดือน อากาศอุ่นก็4 เดือน <laughs> ร้อนสุดก็น่าจะ เดือนหนึ่งได้มั้ง เดือนหรือ2 เดือนเนี่ยนอกนั้นก็ฝนตกนะคะ หน้าร้อนของที่นี่ถ้าฝนตกมันก็หนาวเนาะ ให้ชมหิมะเนาะ สวัสดีค่ะพี่โคมคือตื่นแต่เช้าแท้ บ้านเรามันเที่ยงแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ตื่นแต่เช้าแท้ว่าสัน <laughs> คือกล้าถามมาข่อยไหม <laughs> Good morning นะคะ โอ้ ประเทศไอ้คมห่อนมาคมว่า ดู เดี๋ยวนะ จะบอกว่าหนาวไหมจะถามว่าหนาวไหมไอ้คมมันหนาวทะลุเสือเลยเด้อมือนี่ ใส่เสือสามสันเอาความหนาวมาอยู่มือนี่-15 องศา <laughs> เดินไปด้วยพูดไปด้วย ก็เลยทำให้เราแบบว่า หายใจหอบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราสูดเอาอากาศเย็นเข้าไป มันจะทำให้เราเหนื่อยไว คอแห้ง <sighs> หนาวทะลุเสื้อ ประเทศไอ้คม <sighs> ย่างแบบย่างฝ่าวเลยมื้อนี้เพราะว่ามันหนาวหลาย ปกติ มื้อใดบ่หนาวก็สิย่างแบบชิลๆ แต่มื้อนี้เทิงย่างกึ่งแล่นอ่ะ ต้องฝ่าวให้มันไปฮอดที่ทำงานไวๆพี่น้อง สิได้เซาหนาว เพราะข้างในที่ทำงานเขาจะมี ฮีตเตอร์ มันก็จะทำให้เราอุ่น <coughs> เป็นหวัดแบบ เป็นหวัดเรื้อรังไม่หายขาดนะคะ ถ้า มันเจออากาศหนาวอย่างเงี้ยทุกวันนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ถนนโล่งจังเลยวันนี้ โล่งเพราะอะไรรู้ไหมคะเขาไถหิมะออกนะคะ สังเกตได้ว่าเมื่อวานนี้ตรงนี้หิมะยังสูงอยู่เลยแต่ว่าตอน วันนี้เขาไถออกนะคะ อีกหน่อยถนนมันก็จะโล่งนะคะเพราะว่าเขาจะเริ่มไถหิมะออก ไปทิ้งในป่า รีบเดินสัก แป๊บหนึ่ง มองรวมๆก็คือถนนเขามันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมันก็สะอาดสะอ้านเนาะ แต่มองไม่รวมก็คือ เห็นขี่ม้าเราแบบ จมให้ขี่ม้าอีกแล้ว ขอบคุณพี่คมกับพี่ยุทธนะคะแล้วก็ขอบคุณทั้ง5 ล้านดวงใจนะตอนนี้ เดินถอดเสื้อ ถอดเสื้อนี่บ่ถอดเสื้อว่าเป็นอย่างเดียวคมอย่าถอดส่งเด้อ อีโตนคนนั้นยางสาก <laughs> ก็เจ้าสิขวัญผวา <laughs> มันร้อนจัดบ้านคอยอัน โคราชบุรีรัมย์ซิตี้อันฝนบ่ตกจักเทื่อ ไกลค่ะเดินไกลอยู่ค่ะ ทุกครั้งก็น่าจะประมาณ 15-20 นาทีนะคะเดินจากบ้านมาที่ทำงาน แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าหน้าร้อนจะปั่นจักรยานก็จะเร็วหน่อย 5-10 นาที ก็ถึงที่ทำงานละ ประจวบกับว่าตรงนี้มันเป็นเนินนะคะเราเดินขึ้นเนินแล้วมัน ก็ทำให้การเดินของเรามันช้าลง <sighs> เดี๋ยวอีก2 วันเนี่ยตรงนี้จะละลายหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเอาหิมะสูงๆออกเพื่อให้แดดมันส่อง ถึงไอ้ตรงหิมะบางๆมันก็จะละลายไป ฝั่งกันนู้นก็ยังเต็มอยู่นะคะ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อย อีกนิดนึงนะคะ ใกล้จะถึงที่ทำงานละ พอเดินไวๆเนี่ยมันแค่15 นาทีนะ โอ้ย เจ็บจมูกด้วยนะคะ เพราะว่าจมูกมันแห้ง มาแล้วนะคะ โอ้ดูแสงอาทิตย์ตรงนู้นนะคะ จ้ามากเลยนะ ดวงไงแท้ดวงอาทิตย์นี่ ดวงอาทิตย์ฟินแลนด์ก็ดวงใหญ่แท้เอาละค่ะ โอ้ยขอพักเหนื่อยหอบ ขอพักเหนื่อยนิดนึงนะคะ ขอบคุณ5 ล้านดวงใจที่อยู่กับคุณยายฉิมยาวๆนานๆ ตอนนี้ก็เดินมาถึงที่หน้าที่ทำงานแล้วนะคะ ก็เราก็จะขออนุญาตลงไลฟ์ขออนุญาตเข้าที่ทำงานเนาะเพราะว่ามันหนาวเนาะวันนี้จะมายืนหลั่นล้าแบบ อยู่นานๆไม่ได้ ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกดวงใจทุกล้านทุก love ทุกไลค์นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจยายฉิมก็ขออนุญาตลงไลฟ์ด้วยแสงอาทิตย์ส่องผ่านหลังคาตรงนู้นนะคะ ขอบคุณค่ะพี่โคมขอบคุณค่ะพี่ยุทธค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ เลิกงานแล้วก็จะไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะ เดินกลับบ้านนะคะเลาะริมห้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง8 ล้านดวงใจที่เข้ามาให้กำลังใจมาชมหิมะที่ฟินแลนด์มาเที่ยวฟินแลนด์กับคุณยายฉิมนะคะ Kiitos moi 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 แล้วก็ยังอยู่อีก <laughs> ว่าจะเอาสัก15 นาทีพี่น้องจ๋าเอาเดินไปอีกหน่อยหนึ่งโบกมือบ๊ายบายกันแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ใกล้ถึงวันเวลาแล้วนะเจ้ายอดดวงใจวันไม่หายวันไม่หายยอดใจร้องเพลงอหย่างกับบรู <laughs> โอ้ยอีกสามเอ้ย อีก12 วินาทีนะคะ จะลงไลฟ์แล้ว จะได้เวลา15 นาที ก็ชมหน้าที่ทำงานคุณยายฉิมไปนะคะ ตึกสามชั้นข้างหน้านั่นคือที่ทำงานนะคะ เดินมา15 นาทีนะคะ จากบ้านมาถึงที่ทำงาน เป็นระยะทางที่ยาวมาก ไกลมากนะคะสำหรับบางคนแล้วสำหรับค่อยด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ Kiitos moi moi again นะคะ